แจ22มาเบอร์12เป็นข้างนั่นแหละมา แจ22มานั่นแหละนี่22นั่นแหละ น้ำใหญ่ไปมั่งวางโดนนั่นหักนะ วางโดนในหม้อน้ำอ่ะ
ทำไม
เอาขันไปล็อกขันตัวเดียวพอล็อกไป
ว่า
เอาไอ้ตัวเล็กอันนี้มันใหญ่ไป กดลงไป ใหญ่มันใส่ไม่ได้นะได้ไหม
ตาใหญ่
นี่เอาตัวเล็กเนี่ยนี่ 22เนี่ยนี่เนี่ยตัวเนี้ย
9
นี่มันบางนั่นได้อยู่มันได้อยู่มันบางมันเล็ก ขันไปขันในตัวนั้นวางโดนมือโดนท่อน้ำบน ใส่ไปกลางๆเนี่ยไม่ใส่ไปกลางๆเลยงั้นนะ
แล้วก็9หมุม
9เอา19มาพอเอา 19ไป
ไปแล้ว ตัว
เข้าไหม กดลงไป พอแล้วออกมาได้แล้วเห็นนั้นแหละ อ๋อครับเดี๋ยวใส่พานเปลี่ยนใหม่ อันนี้แน่นยัง
นั่นแล้ว
นี่น่ะ อะ
นั่นแล้วน่าจะให้
เห็นแล้วข้างล่างแน่นแล้วถอด3 ตัวนะ
ใส่ท่อก่อน
เดี๋ยวก่อนนี่ ใส่ท่อมาน้ำใส่ข้างในก่อนนะครับใส่ตัวนี้ก่อนดันเข้าไปไม่ใช่ใส่นี้ก่อนเหตุผล ถ้าใส่นั่นก่อนเนี่ยนั่นหม้อน้ำจะแตกใส่นี่ก่อนดันมิดเลย เอาโยกไปนั่นแหละมันจะมีมือโยกอันนี้ครับหม้อน้ำนี่ไม่แตก แล้วถอดให้ถอดตัวนี้เหมือนกันพอปล่อยเลย ปล่อยเลยมันเข้าแล้ว นะ อ๋ออย่าไปดันแรงพอแล้วเข้าแล้วพอ นี่แหละต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับให้มันเข้านี่เลย แล้วก็หมุนให้มันสวยงามเนี่ยมาร์กสีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสีขาวต้องให้ตรงกลางนี่นะตรงกลางรูนี่ ต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะตอนถอดเหมือนกันให้ถอด ตัวนี้ก่อน ถอดตัวนั้นถอดหม้อน้ำก่อนก็ได้ตอนถอดนั้นก่อนตอนถอดอะ ถ้าเราถอดนี่ก่อนอาจจะทำให้หม้อน้ำแตก นี่ครีมอยู่นี่แล้วเนี่ย ตอนถอดให้ถอดตัวนี้ก่อนตอนถอดอะ แต่เมื่อกี้ถอดตัวนี้ก่อนวะ งั้นเดี๋ยวหม้อน้ำนี่จะหัก เอานี่มานี่ก่อนนี่มา ใจเย็นอย่าใจร้อน
เดี๋ยวไปจับ
โอ้ครับครับครับโทษทีโทษที เห็นมีรอยสักเลย ช่างเอาเบนซินมาหน่อยดิไปเช็ค เอาไปเช็คกับเบนซินมาหน่อยดิ ไงเขาว่าเหนียว เดี๋ยวไปเช็คกับเบนซินมาหน่อยไม่มึงจับผิด เดี๋ยวก่อนปล่อยก่อนจับไปทางนู้น เอาไปแจมานี่จับผิดปล่อยก่อนอย่าไปทำอย่างนั้นไม่เอา กับมือให้สวยงามดิ
รอยเดิมครับรอยเดิม
ไม่ให้มันตรงกันนี่จะได้สวยงามนี่ตรงแล้วครับ โอ้ ใส่หม้อน้ำ2 ชั่วโมงกับตัวเดียว อันนี้ล็อกแน่นยัง
ไม่รู้ครับ
ล่างเล็กล่างเล็กตัวบนแน่นแล้วอันนี้เสียหน่อยเด้อคอมเอเนี่ยแตก โอ้ใส่ผ่านใส่นี่ไปท่อนี่เอามาท่อน้ำอยู่นู่นเนาะ โอ้ท่อน้ำไม่ได้เอามานะดึงมาเลย นู่นเนาะพับอยู่ข้างล่างนู่นทางนู้นเนาะ วางป้านุบะเนาะ ดึงมาข้างบนเนาะ ใส่นี่ก่อนลืม ดึงมาดึงมา พอวางนั้นนะวางนั้นนะ เอาไอ้ท่อใหญ่มาใส่ก่อนวางลงอย่าเพิ่งเสียบ วางงั้นแหละปล่อยตามยถากรรมไม่ต้องไปเสียบปล่อยเลยเอานั้นมาใส่มา ในท่ออยู่หลังรถอยู่บนกระบะรถ เอามาเอามา นี่น็อตสองตัวครับถอดนี่ออกนี่ออกนี่โซนิคคิดหน่อยนิดหนึ่ง นี่เดี๋ยวค่อยใส่ครับ ไอ้อันนั้นอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวใส่สายพานก่อนวางลงกับพื้น เอาสนิกมาชิดนี่หน่อย ชิดนิดหนึ่ง ชิดไอ้ลองที่ใส่นี่ชิดนี่ก็ได้เนอะ นี่ชิดอันนี้เลยเนี่ยเนี่ยเขียวเขียวเนี่ยชิดปลายมันดิชิดไอ้ตรงที่สวมอะสวมพลาสติกอะเนอะพอแล้ว โอ้ยเขียวเนี่ยเจ้านายมาเขียวเลยเอาน็อตออกก่อน น็อตเนี่ยสองตัวเนี่ยนั่นแหละ ตัวบนด้วยตัวหนึ่ง เอามานี่เดี๋ยวถือให้ น็อตมา เดี๋ยวหาย ฟึบ ใส่พานแหมบอกตั้งนานก็จบแล้วโอ้ลุงปองตายเลยนี่ผมถึงไม่อยากให้ซ่อมเดือนใหม่อ่ะเอามานี่น็อตเดี๋ยวถือให้อย่าไปวางเดี๋ยวหาย
ทำได้
ใส่ขวาก่อนข้างล่างยังไม่ต้องใส่ใส่นี่ให้เรียบร้อยก่อน สูตรผม ใส่นี่ด้วยไอ้ใส่นั้นอย่าเพิ่งใส่ใส่หม้อน้ำใส่เข้าไปแล้วใส่น็อตไป เอาใส่ก่อนก็ได้เอาใส่ไปถูเหมือนกันได้เหมือนกัน เข้าไหม เอาแล้วเอาใส่น็อตไป ใส่น็อตอันนี้ก่อนนะ
ใส่เข็มขัดรัดก่อน
ใส่ขัดก่อนมาเอาใส่ไปเอาทำไมไม่เอาครีมปากกว้างมาเอาครีมอันหนึ่งดิ
หาไม่เจอ
อันนี้บอกนี่เอาไป เราจะชอบ นี่ครีมสีเขียวเนี่ยเดี๋ยว เอานี่ไหม
อันนี้
ฮะ นั่นก็ได้เอานั่นก็เอาไป ใส่ท่อน้ำครับ เอาเดี๋ยวจับให้เอายัง นี่เอาครีมนี้เนี่ยพอดีเลย ไปครับ จับสองมือไม่ต้องใจร้อนใจเย็นใจร่มๆ โอ้อยู่ต่ำขนาดนั้นบ่ ดันมา ดันไว้งั้นแหละถูกแล้วเดี๋ยวกดให้เหรอ จับข้างล่างเลยเดี๋ยวกดข้างบนให้ ทำไมไม่ใส่น็อตก่อนนะกูไม่เข้าใจ
ไหนยึดก่อน
ใส่น็อตข้างบนก่อนไปไม่อย่าไปแก้ทฤษฎีกูไม่เอาใส่น็อตไป ใส่น็อตเลยเดี๋ยวใส่แป๊บเดียวกันน่ะ
น่าจะมองอันนี้ได้ไง
อันนี้อย่าใส่น็อตก่อน ใส่น็อตสองตัวให้เรียบร้อยเลยอันนั้นไว้ง่ายเดี๋ยวขันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเสียของ
อย่าลืม
ไม่ขันให้เรียบร้อยเลย เนี่ยตัวเนี้ย ขันให้แน่นเลยไม่ต้องไม่เอาทฤษฎีมึง เอาทฤษฎีตรงนี้แหละ ครับ เอาเบอร์ 10มาขันให้เรียบร้อยครับ เอาลูกบล็อกเมื่อกี้ก็ได้ขันให้เรียบร้อยไอ้นั้นอย่าเพิ่งใส่
ไป
รอทฤษฎีผมอ่ะ
ติดเครื่องก่อนค่อยใส่
ขันได้เรียบร้อยไป อย่ามาเยาะเย้ย ผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวมีเรื่อง
เครื่องก่อนค่อยใส่
พอ
ง่ายเลย
เอานี่เขาไล่น้ำที่เนี่ยที่ช่างเขาไล่นี่แหละที่เขาถอดอะไรออกเนี่ยไม่รู้พอตึงยัง ไม่ที่เขาไล่อะไรสายลมไล่น้ำอ่ะเขาถอดนี่บ่
นี่
ไหน อย่าไล่ทำไมนั่นน่ะ
ตอนนี้เหรอ
ไหนน็อตมันมีหรอ
นี่น็อตเซนเซอร์นี่
ไหนดูดิ
ถอดเซนเซอร์ออกไล่น้ำ
โอ้ยผมไม่เคยทำงั้นหรอกเนี่ยไล่นี่ก็พอแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้
ไล่นี้มัน ไม่เคยทำ
ทางนี้ไม่เคยไล่เลย
มีแต่รีโวทำ
เอาใส่นั่นไปนะ เอาไปวางข้างล่างเดี๋ยวมันเอาไปกับรถเอาไปวางลงกับพื้นเนี่ยวางลงก่อนตอนนั้นแหละวางเลย เอาใส่เข็มไป ต้องล็อกน็อตนี่แน่นก่อนแล้วก็ใส่เข็มอันนี้อย่าเพิ่งใส่อย่ายุ่งอันนี้ เข้ายังล่ะ เข้าแล้วเหรอไม่ใช่เหรอ
เข้านะ
ฮะ เอาดันมา เอา จับแล้วโยกซ้ายโยกขวาเข้าแล้วครับแค่นั้นแหละ ง่ายสูตรนี้ง่ายสุด ลองมาทุกสูตรแล้ว เอาจริง
ไม่จริง
เย้กูลองมาหมดแล้วทุกสูตรแล้วจับเงี้ยถูก นั่นแหละ ถึงยังเอานิ้วจับดูอ๋อเคไหม เคก็ใส่ท่อแล้วเติมน้ำไป ออกมาท่ออากาศจะเพิ่งใส่เดี๋ยวใส่สายพานก่อน เอาอะไรมาอุดไว้ก่อนเดี๋ยวมันหล่น เอากระดาษมาอุดไว้ก่อนกันพลาด เดี๋ยวดูก่อน ต้องเช็คก่อนไม่เชื่อใจถึงหรือเปล่าวะมองไม่เห็นอะไรเดี๋ยว ได้แล้วเติมไปเอาอันนี้ปิดนี้ก่อน เดี๋ยวใส่เองไม่เชื่อใจเองอันนี้ กูทำแต่เอาถือกล้อง ถือดีอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าโยกเลยโหถ่ายเหมือนมืออาชีพ อย่าให้เห็นหน้าเนี่ยเจ้านี่เยอะอยู่ ยกสูงก็ได้ไม่เป็นไร เห็นหน้าหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร คือไอ้ที่อื่นเขาทำหมดแล้วครับเหลือตัวเดียวเลยอยากเอาหน้าหน่อยเลยมาทำอันนี้ ตัวนี้ใช้ อย่างนี้นะออกไหม work ถามว่าทำไมไม่ใช้สี่เหลี่ยม
ก็เคยใช้แล้ว
พัง
มันแตก
<laughs> เคยใช้แล้วมันแตก เลยใช้ดีครับแล้วใช้ดีมาถึงทุกวันนี้ เอาเติมน้ำไป
วิศวะ มันออกแบบได้ไง
ไม่รู้เอาเขาทำกันแหละเขาทำมาอยู่ฝั่งนี้เลยเติมน้ำ
ขายของ
เขาขายของไง เดี๋ยวเอาอันนี้ปิดก่อน เดี๋ยวหาอะไรมาปิดก่อนพลาด เอากระดาษมา ไม่ต้องไปห่อละนี่เอาไปเลยเอาพอละใส่ไป เติมน้ำไปทั้งวัน เนี่ยเติมเลยน้ำคอยอะไร
ทดสอบ
ฮะโอ้ไม่ต้องทดสอบหรอก
เรียบร้อย
ไอ้น็อตถ่ายน้ำเช็คยังล่ะ น็อตถ่ายน้ำข้างล่างอ่ะ
แล้วครับ
เขาขันแล้วครับมีช่างเขาขันแล้วครับขันแล้วพอแล้วเอามาเติมไป เอาเติมเลย อย่ายืนบนนั้นเดี๋ยวล้ม มายืนฝั่งนี้ โอ้โห หกเลยเนี่ยกินเหล้าบ่อยๆทำไมไม่มือไม่นิ่งเลยมือจะสั่นเนี่ยมือน่ะโอ้ ช้าๆอย่าเติมเร็วดิ โอ้ครับ โอ้ยมือช่างสั่นครับ ได้เวลาแล้วครับ ช้าดิโอ้ ไม่มันผิดไปครึ่งหนึ่งวะไหลลงข้างล่างครึ่งหนึ่งครับดู <laughs> เทหมดเลย เห็นช่างนั้นว่าอย่าไล่อย่างนี้ว่าไล่อย่างนั้นมึงไม่ต้องเอาทฤษฎีกูลเลย ไม่ต้องทฤษฎีใครหรอกเติมแม่งเต็มเลยมันล้นไปเลย นั่นน่ะล้นเลยนั่นน่ะเอาอีกน้ำ ตักมา เดี๋ยวใส่รูน้อยให้มันเข้ามาน้ำก่อนนะ ใส่รูน้อยเนี่ยมันเข้ามาน้ำเนี่ยเติมน้ำเต็มเลยเด้อ นี่นะหน้าบ้านนะหน้าบ้านหน้าบ้าน เดี๋ยวคอยใช้พานก่อนนะ ผมใส่สายพานไม่ได้วันนั้นอ่ะ แม่งนั่งครึ่งชั่วโมง
นึกไม่ออกคิดไม่ออก
มันไม่มีใครช่วยจับมันดึงไม่ได้มันไม่มีแรงดึง นั่นแหละ
พี่จ่าเชื่อไหมทำไมผมถอดได้ง่ายๆเพราะว่าแต่ก่อนผมเคยทำเครื่องเสียงกับพี่
ไม่รู้
เคยขึ้นเคยลงไปถอดรถ10 ล้อทีนี้เปิดประตูแล้วลงมาเลยมันจากร่วงลงมาเลยอ่ะคนเคยลงรถต่ำ
นั่นแหละ คือทำบ่อยเอ้ยน้ำนั้นไม่สะอาด เอาน้ำจากไหน เอาน้ำก๊อกเลยนะเปิดใหม่เลยน้ำนี้ไม่สะอาดอย่าเอามาขวดไม่สะอาด
เอามาล้าง
บอไม่เอาไม่ต้องล้างเปิดน้ำก๊อกเลยเต็มเลย น้ำประปาคนดื่มได้มันก็ไม่ต้องดื่มได้นี่หน้าบ้านเนี่ย เปิดมาแล้วไหลเลยเนี่ยกูเสียบสายไปแล้วเนอะเนอะเปิดเลย นี่ล็อกแน่นแล้วครับทีเบลล็อกแล้ว เบอร์10ล็อกแล้วไอ้หกเหลี่ยมล็อกแล้วล็อกแล้วหมุนดูจังหวะแล้วครับเรียบร้อยแล้วนั่นครับอันนี้ได้แล้ว ไอ้ชาร์จล็อกแล้วแหมช่างบอกว่าน็อตขาดแหมมีเรื่องเลยอย่านะอย่าพูดคำนี้ให้ช่างแอร์ได้ยินนะ ช่างไดนาโมเทรูนี้ครับ ผมชอบรูน้อย แต่ช้า
ปิดเลย
ไม่เอารูนั้น เทมาช้าดิ โอ้ย เป็นการกระทำที่ผิดครับ เติมไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจโลกนั่นแหละ เติมจนมันล้นเลยครับไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องเอาทฤษฎีไหนหรอกครับ ลงไหมเนี่ย ความจริงก็ต้องถอดนั้นออกก่อนเพื่อน้ำจะได้ไม่ไหลมานี้
ตามจริงก็ปิดฝาครับ
ปิดฝาไหน
ปิดฝานี่ครับ
ฝานี้นะปิดเลยบ่
แล้วก็ถอดอันนั้นครับให้มันไหลครับ
โอ้ไม่ผมไม่เอาทฤษฎีใครเอาทฤษฎีกูนี่แหละ ผมไม่เชื่อใครอะ รถพวกนี้ผมเป็นคนออกแบบเนี่ยตัวนี้ผมคนเขียนแบบเมื่อ30 ปีที่แล้วตัวนี้นะ แล้วเขาเอาแบบผมลงขยะแม่ผมลาออกเลยนะ เอาจริงเนี่ยไอ้น็อต4 ตัวนี่นะ ไอ้เราน่าจะถ่ายรูปไว้เราตอนนั้นไม่มีสมอง โอ้นิ่งแล้วครับเนี่ยได้เบียร์ไปป๋องหนึ่งนิ่งแล้วตอนนี้ครับนิ่งแล้ว โอ้นิ่งเลยเต็มแล้วก็เต็มแล้วเนี่ยเอามันเต็มเลยมันลดเลย ลดไปเลย อูไหนจะไล่ไงเรื่องของเขาอ่ะแต่อูนี่ไล่อย่างงี้ มันไม่ไปไหนหรอกมันก็เข้าหม้อน้ำเลยก็ใส่เต็มไปแล้วมันจะไปไหนมันก็เข้าวาล์วน้ำข้างล่างเต็มมันก็ไปนู้นใช่ไหมล่ะมันก็วนในนั้นอ่ะไปเอามาอีกอย่างหนึ่งไว้เติมไปพอ ไปกรอกไว้เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวคอยใช้พานก่อนตัดเครื่อง โอ้ยลุงป๋องไม่มาเลยต้องเอาออกครับเดี๋ยวลืมครับต้องรีบเอาออกเดี๋ยวลืมครับ แค่นี้พอแล้วครับ ไม่บังหรอก เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ลืมครับ ช่างชอบลืมพวกนี้ ต้องระวังครับพวกนี้เดี๋ยวบังก่อน กันช่างพลาด อย่าไปเชื่อมากเดี๋ยวน้ำจะเข้าพอแล้วเต็มแล้ว
ล้างนะครับ
ครับไม่ต้องล้างแล้วพอแล้ววางไว้เดี๋ยวเติมอีกวางนี่กับพื้นเนี่ย ไว้เต็มครับเดี๋ยวตัดเครื่องปิดฝาเลยไหมเนี่ยปิดจุกเลยไหม
เห็นไหมครับ
ไอ้จุกเอาซองเนี่ยไม่เชื่อใจครับ โอ้ฟอร์ด คันนี้ไม่เข้าหูเราแล้ว ผมฉลาะลูกค้าเอาครีมมา เดี๋ยว เอาครีม ใช้แบบนี้นะครับได้แล้วนะบีบเข้าไปเงี้ย จับเงี้ยเดี๋ยวจับสองมือกับโอเคนะครับ เลิกแล้วพอเดี๋ยว